สวัสดีครับ ผมกล้วย เบสท์คาร์ ออโต้นะ วันนี้จะพามาดูรถหรูฮะ TOYOTA HAIRRIER 2.5 HYBRID ฮะ จะราคาดีและหรูแค่ไหน ไปดูพร้อมกันเลยครับ มาชมพร้อมๆกันเลยครับ SUV HAIRRIER ฮะ พิถีพิถันทุกรายละเอียดให้ชีวิตได้มุมมองใหม่ๆ ทุกไลฟ์สไตล์อย่างมีคุณภาพครับ TOYOTA HAIRRIER นะฮะ เป็น SUV รถหรูนะพี่ ผมบอกเลย รถ SUV แต่เป็นสไตล์รถหรู รูปทรงออกมาสปอร์ตครับผม โฉบเฉี่ยว ผมบอกเลยฮะ คันนี้ป้ายแดงราคาหลายล้านนะพี่นะ เบสท์คาร์ ออโต้เปิดตัวแค่ 800,000 กว่าครับ รถหรู แต่ทุกอย่างไม่หรูพี่ อะไหล่หาง่ายครับ และช่วงล่างดีเป็นอันดับหนึ่งอย่างที่รู้จักกันเลยครับ ผมบอกเลยนะคันนี้ ไม่น่าเชื่อเลย สภาพแบบนี้เบสท์คาร์ ออโต้เปิดตัวแค่ 800,000 กว่าพี่ สภาพแบบนี้นะพี่นะ 800,000 กว่ารถหรูครับ ผมบอกให้เลยฮะ รถหรูแต่อะไหล่หาง่ายครับผม ผมบอกเลย ราคาจับต้องได้ครับ เดี๋ยวน้องกล้วยพาไปดูข้างในพร้อมๆกันเลยครับ ครับผมมาดูความหรูหราภายในฮะ ความหรูหราแบบราคาไม่น่าเชื่อครับ พี่ดูฮะ ดูแค่เบาะก็รู้แล้วฮะ ว่าพรีเมียมฮะ เบาะก็รู้แล้วว่าแพงพี่ดูเลยฮะ ดูฮะ ดูทุกอย่างเลยฮะ ดูระบบ ผมบอกเลยนะ รุ่นนี้ตัวนี้มีระบบเตือนก่อนชนนะฮะพี่ พี่ดูเลยฮะ ดูด้านบนฮะ เพื่อเพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองเห็น อันนี้มีม่านปิดนะพี่ แล้วก็เปิดประทุนได้ด้วยนะครับ เผื่อว่าเวลามืดๆ หรือว่าใครชอบสไตล์แบบไหนก็แล้วแต่ฮะ เป็น SUV รถหรูพี่ SUV ที่ออกแบบมาแบบว่าสปอร์ตด้วยหรูด้วยฮะ ผมดูเลย พี่ดูเบาะโคตรหรูอ่ะ ผมเห็นยังงงเลยอ่ะ ดูฮะ น้องกล้วยดูทุกมุมเลยนะฮะ ดูนะฮะ ดูเลย ผมบอกเลย คันนี้ความหรูมีระบบทุกอย่างนะพี่ ระบบกันเสถียร ระบบกระจายแรงเบรก ผมบอกเลยถ้ารถมีปัญหาเนี่ย ดิสหรือล้อล็อกเนี่ยเขาจะมีระบบนะฮะ safe ทุกอย่างฮะ ผมบอกเลย ปุ่มเยอะไปหมดเลย เลือกไม่ถูกเลย เดี๋ยวน้องกล้วยพาดูเลขไมล์แล้วก็ไปดูห้องเครื่องยนต์พร้อมๆกันดีกว่าครับ ครับผมมาดูเลยฮะ คันนี้เลขไมล์แค่ 130,000 โลพี่ 130,000 โลถูกลงมาหลายล้านเลย อ้าว ไปดูห้องเครื่องกันฮะ รู้เลย คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะพี่นะไฮบริดนะฮะ ผมบอกเลย หรูมาก เงียบมาก เงียบจริงฮะ ดูเลยฮะ เป็นไงฮะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะพี่นะ เดิมๆเลยอ่ะฮะ น้องกล้วยบอกเลยเครื่องยนต์หลวมมีปัญหาฮะ ดูฮะ ดึงออกมา เป็นไง เบสท์คาร์ ออโต้เนี่ยกล้วยทิ้งไว้ 5 นาทียังไม่มีควันเลยฮะ บอกตรงเลย บอกตรงไม่ได้โกหก เป็นไงฮะ สภาพแบบนี้ถูกลงหลายล้านพี่ พอไหวไหมเอ่ย ครับ ผมกล้วยนะฮะ รถหรู รถมือสองรถมือสองสวยๆ ขอโทษครับ ผมบอกเลยฮะ ชั่วโมงนี้ผมยอมรับเลย ผมพูดตรงเลยคันนี้ฮะ Harrier รถหรูคันนี้ไม่แพ้ใครที่ไหนแน่นอน คันนี้ป้ายแดงน่าจะเกิน 3-4 ล้านนะฮะ น่าจะนะน้องกล้วยขอโทษนะฮะ ผมบอกเลยเบสคาโต้เปิดแค่800,000กว่าฮะ ยังไงก็ขอโอกาสเข้ามาดูเข้ามาชม ผมบอกนะฮะอยากให้เข้ามาดูตัวจริงก่อน จะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรฮะ เราอยากเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟเข้ามาคุยกันก่อนครับพี่ ผมบอกเลยถ้าพี่ไม่ say yes ไม่ตกลงไม่เสียตังค์แน่นอน เราอยากจะให้มาดูรถมาดูหน้างานครับ เราอยากจะดูแลครับ แล้วก็รวมไปถึงขอโทษนะ เรื่องที่แบบว่าบอกต่อแล้วได้ตังค์ด้วยนะพี่นะ แค่พี่บอกต่อจองจัดจบ ไม่ว่าอยู่ตรงไหนของประเทศไทยนะ บริษัทเราแจกเลยอย่างน้อย 5,000 ถึง 10,000 บาทครับ วันนี้กล้วยเบสคาโต้ลาไปก่อน สวัสดีครับ